สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ MESISE นะครับ วันนี้นะครับมีน้องคนหนึ่งมีปัญหาว่าโมเดลของเขานะครับไม่สามารถขยับได้เลย หรือปัญหาง่ายๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ ที่เกิดเป็นสีเทาๆอย่างเงี้ยคือปัญหาการล๊อคครับผม วิธีการแก้นั้นก็ง่ายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมลองกดนะครับ W E R W E R นะครับล๊อคหมดเลย วิธีการแก้ง่าย ๆนะครับ มาที่ตรง Channel Box นะครับ หรือใครหาไม่เจอกด Ctrl A นะครับรู้สึกว่าไฟล์น้องคนนี้นะครับ จะมีปัญหาด้วยคือกระตุกกระตุกค้างๆอะไรก็ไม่รู้ เออ เอาเข้าไปสิ ไม่รู้ว่าไฟล์พังหรือเปล่านะแต่ไม่ยากครับกด Ctrl A นะครับ ให้ขึ้น Channel Box ตรงนี้นะครับ ทีมันจะขึ้นไหมเอาเอาเข้าไปค้างอีกอ้าวอ่ะเอาว่ามันอยู่ Channel Box แล้วกันนะครับ แทนที่คลิปนี้จะสอนเร็วๆนะครับกลับกลายเป็นช้าจนได้ แต่ถ้าใครใช้เวอร์ชันสองพันสิบเอ็ด หรือ สองพันสิบสอง เนี่ย มันสามารถที่จะเข้า Channel Box ได้ทันทีในการคลิกตรงนี้นะครับ วิธีการง่ายๆครับคือคลิกลากครอบทั้งหมดนะครับ ลากครอบไปเลย Visibility ก็ลากครอบไป คลิกขวาครับผม เลือกนะครับ Unlock Selected นะครับ ลองดูนะครับ มันสามารถหมุนได้แล้ว เรียบร้อยครับ หรือถ้าใครอยากแกล้งเพื่อนนะครับโกแม่งเอางานหมดเราไปใช้นะครับ ก็คลิกขวาทั้งหมดเลือกล๊อค แค่นี้ครับ มันก็ย้ายโมเดลกูไม่ได้แล้วฮ่าฮ่าฮ่าล๊อคแค่นี้นะครับ โอเค ลองเอาไปพิจารณากับโมเดลของเราดูนะครับว่าสมควรใช้หรือไม่สมควรใช้นะครับ เช่นงานไหนที่เราต้องการล๊อคโมเดลเอาไว้เลย เช่น โอเค เซตฉากนี้เราลงตัวและนกตัวนี้อยู่ตรงนี้เหมาะสมแล้ว เราไม่อยากให้ใครมาแตะต้องมัน ก็คลิกขวานะครับ เลือกล๊อคไปเลย แค่นี้นะครับ ก็ไม่มีใครมาเลื่อนของเราได้แล้ว ซึ่งผมก็ใช้บ่อยๆนะครับ กับการควบควบคุมกล้อง ถ้ากล้องผมลงตัวแล้วผมก็จะล๊อคเอาไว้นะครับ การการไปใครไปจับหรือไปทำอะไรหรือพลาดเองอะไรอย่างเงี้ย จะคล้ายๆกับการเซตเอ่อเปิด new layer ขึ้นมานะครับ new layer เพื่อ add model ใส่เข้าไปแล้วก็ล๊อคเอาไว้ แต่อันนี้เนี่ยคือล๊อคที่ตัวโมเดลเลยนะก็แตกต่างกัน ถ้าเป็น layer คือล๊อคเป็นกับเป็นกลุ่มๆที่ใส่เข้ามาอะไรแบบนี้ โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆ ง่ายๆนะครับ ก็ลองไปใช้กันดูกับเครื่องมือล๊อคนะครับ โอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนดีกว่า สวัสดีครับ